มาถารุ่นพี่น้องของเซียนลุงพี่น้อง ไปแล้วโอ้นี่ผมมีหางโอ้ย โอ้ยขึ้นคักเลยเซียนลุงบานนี่ ทดสอบอีกุดต่อว่าสัตว์ หลังจากอีหางขึ้นไปว่าหันพี่น้อง วันนี้สองดวงเลยรันเวนี่ใส่โอโกเบิ่งกันเทคนิคดู ตัวนี้เข้าที่จะได้โกเข้า
สามเหลี่ยมเหมือนกัน
สามเหลี่ยมเหมือนกันนี่เบาอีกุดเนาะใส่เอาแถเข้าดู โอ้ ของเซียนลุงแซมเก่าได้พี่น้องพี่กายนี่ ดวงนี่แหละล่าแซม ยังไม่ล้านบ่ทันทดสอบเพิ่นว่าเพิ่นเตรียมไว้ประกวดเพิ่น ตัวนั้นเอาไว้ประกวดเลยว่าซั่น เบิ่งธนูเพิ่นพี่น้องธนูก็ดังเติดขนาดนี้ ถ้าเบิ่งเซียนกูสิโยนว่าวอีกุดอ่ะมื้อนี้พี่แอดสิ พาออกไปร่อนอีกแล้ว สิพายายนไปร่อนอีกแล้ว ตัวนี้ดวงใหม่อีกบ่พี่แอดนี่ โอ้ทดสอบผลิตส่งออเดอร์ขนาดพี่แอด ออเดอร์สั่งเขาเต็มเลยพี่น้องพุ่น นี่ก็เตรียมส่งครับผมนี่ มีแต่เตรียมส่งลูกค้าเบิดนี่ ลูกค้ายาวขนาด มีทุกรูปแบบว่าวจุฬาก็มี ตัวนี้ตาบแล้วนี่บ่วังเว้นนี่บ่ โอ้ แต่ว่าสิเอาตัวนี้ออกไปลองก่อนแม่นบ่ อ๋อติโทพีแอดมียานยนต์แบบอลังการเลย เดี๋ยวไปทดสอบ มื้อนี้ไปเบิ่งคู่ลิงทดสอบอีกุดอีก อ่ะมื้อนี้โกโก้พามาทดสอบอีกละ มื้อนี้เล่นจักดวงละโก้มื้อนี้
สองดวง
สองดวงแล้วว่าซั่นโอ้ใส่ให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งเข้าในโก เทคนิคเข้าวาวนี่ต้องเฮ็ดสามเหลี่ยมแม่นบ่
แม่น
ใส่สามเหลี่ยมโอ้อยากสามเหลี่ยมในข้อมันนี่
อืม
โอ้เฮ็ดจังซี่เพื่อหยังบัด ข้อมันจังสิบ่ขาดบ่
บ่แม่น อำเฮ็ดมาทางพี่โพดมันก็สิเอียงไปทางหนึ่ง
โอ้วิสูตรต้องเฮ็ดให้พอดี
อืมต้องให้ซื้อดูกลาง
โอ้เทคนิคคือต้องให้ซื้อดูกลาง
อืม
ตัวรุมนี่แบบใดก็ได้แม่นบ่
แบบใดก็ได้
โอ้ ตัวนี้เข้าวาวใส่แถกดูเข้าวาวอีหางบ่นี่
อีหาง
อืม โอ้เซียนโกเซียนโกนี่หูเบิดเว้ย ปล่อยเถิงอีกุดเถิงอีหางเบิดมือบ่นี่โอ้อินทรีแดงบ่นี่โอ้อินทรีแดงสิบิน ลมมีอยู่บ่ล่ะโกซ้ำนี่ขึ้นบ่นี่
กินอยู่มั้ง
เนาะ หางก็ยาวคักพุ่น สุดลง ตัวนี้รันเวย์ รันเวย์กว้างขนาดพี่น้องนี่ นี่ก็ไม้ลานบ่ฮัมนี่
ไม่ละ
เออไม้ลานนี่แล้วพี่น้อง ไม้ลานนี่ของแท้ แต่ว่าเรายากแห้ง เขตนี้มีอยู่หม่องเดียวพี่น้องพี่ภาษา <laughs> ไปกาไปเอาก็ได้มาเฮ็ดได้พี่น้องนี่ โอ้ลมมาแห้งแล้วโอ้ อ่ะคูลิงมาอีกแล้วครับบาดนี้ เออเจ้าเก่า แซมเก่าแซมเก่า ต้องหาตลับมีดมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ โอ้วาวกันล้านยังบ่ทันลอง เอากันล้านได้ไปประกวดน่ะ สองมิตรเลย โอ้ ทั้งดูกันล้าน โอ้ ตัวนั้นก็วาวอีกุดบ่
ไอ้ทำเด้ปล่อยอยู่การลานเพื่อนกันเอง
เฮ็ดให้มันบ่ โอ้ขึ้นดีขนาดบ่ อ้าวอีกุดกับอีหางใส่กันเลยบาดนี้
ไอ้คนดวลกันโอ้ตัดกันมาว่าน
เออ เกือบตัดกันบ่ ตัดกันอยู่บ่
หัวตัดท้องมันไกลกัน
มันไกลกันแฮงเนาะ
เออมันตัดเสี้ยวนะ
เออ
โอ้ไปจักกันเนาะ
เราต้องมาผูกลุ่มพี่เนาะ
นี่
โอ้เออ อ้าวโกโก้เตรียมบาดนี้ โอ้ลมมาแฮงแล้วโก้หมุนธนู ไป
ยังใช้ละหาง
เอาหางขาดโอ้ยไม่เหยียบหางไว้เว้ย ไม่เหยียบหางไว้
เอาลงมา
<laughs> โอ้ขึ้นแบบงามเลยป๊าด เออนักขางเดียวละบาด ทดสอบ อีกุดต่อว่าซั่น หลังจากอีหางขึ้นไปว่าหันพี่น้อง วันนี้สองดวงเลยลันเวนี่ใส่โอโกเบิ่งกันเทคนิคดู ตัวนี้เข้าที่จะได้โกเข้า
สามเหลี่ยมเหมือนกัน
สามเหลี่ยมเหมือนกันนี่เบาอีกุดเนาะใส่เอาแถเข้าดู โอ้ นี่เข้าเบาอีกุดพี่น้องเบิ่งนี่ ของเสียนลุงแซมเก่าได้พี่น้องพี่กายนี่ ดวงนี่แหละล่าแซมนี่ ยังไม่ล้านบ่ทันทดสอบเพิ่นว่าเพิ่นเตรียมไว้ประกวดเพิ่น ตัวนั้นเอาไว้ประกวดเลยว่าซั่น เบิ่งธนูเพิ่นพี่น้องธนูก็ดังเติดขนาดใด ถ้าเบิ่งเซียนกูสิโยนว่าวอีกุด มาถารุ่นพี่น้อง มองหันไปแล้วอีหางดวงหนึ่งครับผม ดวงที่สอง ของเซียนลุงพี่น้อง ไปแล้วโอ้นี่บ่มีหางโอ้ย โอ้ยขึ้นคักเลยเซียนลุงบานนี่ โอ้ย นี่พี่น้องวาวตัวนี้วาวกุดเซียนลุงครับผม ของเพียดวาวมีหาง สั่งได้พี่น้องหรืออยากได้จุฬาก็ได้ ได้ทุกรูปแบบธนูนี่ก็สั่งได้เลยครับผมอยากได้เสียงแบบใด เอ้ยฝุ่นขึ้นขนาด
ไล่เบิดเลยไล่
บ่ได้เบิดจักเทื่อบ่นี่แต่ว่าค้างคืนตลอด
เออไล่เกือบเบิดนะ
โอ้
ลงมามันยาวโหด
เฮาต้องเฮ็ดหาวัดความชันเบิ่งเนาะ เสือกนี่ของเขานี่ประมาณนี้บ่เนาะ เอ้ย โอ้ยพู้นถือลมแฮงๆแฮงเติดขึ้นเรื่อย
ตีกระทนนะ โอ้ฟันเฉย
เออ
คืน <laughs> ลมไม่แห้ง